ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda ซูเมอร์ X รถปีหกหนึ่งนะครับ ไมนิตัน ล้อสองสีแล้ว นี่ครับชุดสีสวยนะนี่ รถใช้มือเดียวเนาะ ครับ นี่ครับดูรอบๆคันก่อน ชุดสีสวยนะครับ แผงใจเย็น ภาษีหกห้านะครับอันนี้ นี่ครับ มี Idling Stop ด้วยนะครับ นี่ฮะ ดูไมค์ครับผม ไมค์สองหมื่นฟโลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่าเรียบร้อยรถสตาร์ทติดแล้วนะครับ เครื่องเงียบมาก นี่ครับ นี่รถสตาร์ทติดแล้วนะ เครื่องเงียบมากเลยนะ เครื่องเงียบสุดๆเลย เครื่องท้ายไม่หอน รถขับดี นะฮะสตาร์ทติดแล้ว ยางใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เห็นยางไหมยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับ รถพร้อมใช้ภาษีหกห้า ราคาสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท เนี่ยครับ นี่รถสตาร์ทติดอยู่นะ ได้ยินเสียงไหมมันเงียบ แม่ สนใจโทรมาได้ครับผม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า รถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอยสองทับสองหมู่หนึ่งอำเภอแม่สาย เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า โอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู